บัตรอันบัตร FC น้องแหล่บัตรให้อันเกษานั่นไปเฮียนตันนี้ใดเครื่องก็ยังบ่เป็นแน่
เข้าเฮียนก็บ่ได้เข้าเว้ามาแล้วโลด บ่แล้วก็เว้าอีนี่เนี่ย
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคน โดยมาพบพ่อน้องอาร์ตี้อีกแล้วเนาะพี่น้องพบพ่อน้องอาร์ตี้มื้อนี้ก็อยู่บ้านสายบุญเด้อเนาะโดยมาหาแหล่พี่น้องเนาะมาหาผู้วงนี่แหละแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่พี่น้องจะไปไสไปเฮือนแม่บ่เนาะ มากับบ่เจอบัดนี้ โดยก็พอดีมาทางบ้านสายบุญแล้วก็เอาหน่อไม้มาให้เอ้ยอัน ซาเพิ่นพี่น้องเพราะว่าหน่อไม้ทงหน่อไม้ดองอะไรเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ด หลายพี่น้องเอ้ย อาจจะกินไปเบิดแล้วเนาะแต่ว่าก็น้องอาตีน่ะไม่หลายอยู่แล้วก็บ่ค่อยกินน้ำ <laughs> ก็เลยย่างอยู่ ตอนนี้ก็พอดีเห็นเอื้อยซาเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยเนาะก็มานั่งนี่แหละบัดนี้ พี่น้องจักเพิ่นมาได้ไส
ลงมา สบายดีเด้อ
โดยสบายดีคือมื้อแท้
มาแต่ มาแต่ไปหาข้ามถั่ว
หาอยู่ไสนะ
เที่ยวนี้แล้ว
บ่ ได้บ่บัดนี้
ได้แล้วผู้ชายเรียบร้อย
เออ
ยาวเติบอยู่มักถั่วก็ได้
โดย
ยังจะได้แต่มักแตงนั่นแหละ
<laughs> พี่น้องเนาะเดี๋ยวน้องอาตีสิปรับเป็นกองหลังพี่น้องพาบรรยากาศมื้อนี้คือลมๆเนาะ
ล่มอยู่นะ
โดย
คันว่าคั
<laughs> ไอสา
นอยู่ไปทางบ้านนอกนี่ซำนี่ค่อยไปตะเฮิงแล้ว
เลย เอามาสองถุงนี่แหละ
แม่น
เอาโลด
บาตุ
เมียนแกงกิน
มันเก่งกินเนาะ
มีเห็นหมักบวบอยู่เด้ แต่ว่าบ่มีหน่อไม้แกงใส่
แม่น แม่น
<laughs> เออเอาหน่อไม้มาเลยมาแล้วก็
แม่น
ไอสาเห็ดยังอยู่มื้อนี้อยู่เฮือนบ่
อยู่เฮือนนี่ว่ะ อยู่เฮือนบ่ได้
<laughs> กินข้าวสวยแหละหรือว่ายังกินข้าวเที่ยงแหละ
กินแล้วกินข้าวกับมันต้น
ได้ยังกินน่ะ โอ้เป็นมันต้นเพราะว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เลย
กินมันต้นมันจึงเป็นบำรุง
เออโหทางนี้กะจักหญ้าอะยังมันขึ้นเนาะอันนี้ในมันหมักอยู่ในหัวเนาะ นี่เป็นหมากเลยพี่น้อง
มึงดู
เป็นหมากน้อยๆเนาะ
เพื่ออย่างนี้นะ
หมักขึ้นตามหัวพี่น้อง ว้าวบรรยากาศบ้านสายบุญเด้อพี่น้อง เนาะมาพี่เอซ่ามือเฮือนจะไป พี่น้องเนาะประมาณนี้เลย ทางนอกผู้กาเพิ่นจะเฮ็ด กำแพงเนาะไอ้ซ่าเนาะ
แม่น
มีเฮือนคนพี่น้องเพิ่นกำลังก่อ
กำลังก่ออยู่
โดยกำลังเดียวกะเพิ่นสิมาอยู่แล้วเนาะ
มีหมูหลายคนอยู่ดอกมันนี่
บ่ สามสี่มวนเนาะ
คนบ้าน
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นเฮือนในทงเพิ่นพี่น้องเนาะอัดเมียน มีคนอยู่ บรรยากาศก็ร้อนๆหน่อยนึงพี่น้องแดดแล้วเนาะมายามสวยนี่ แรกว่าป้านางสิมานำพี่น้องเนาะมาเจาะเบิ่งดินก็เลยว่าเอ้าบ่ได้มาซ้ำ อยู่นี่ก็ได้มันร้อน
นี่ก็ได้เลย
<laughs> ไปนั่งเบิ่งนั่นเจ้า
มาจะยิงง่วงนี่
บ่
ยิงง่วงบ่อยง่วงเขามานี่ ยิงง่วงง่วงมันไปกระดกกระโดด ก็ไปหาข้ามถั่วเนี่ยยังจี เอามาเติมมีข้ามถั่วเนี่ย
มันบ่พอบ่
จิปาแม่น
เออ
สิไปหาเท่าใดข้างไม่เหี่ยวไม่พอจังไผ่
มันบ่ได้ติ
ชวนนั้นเปล่าเลยพรก็หมดนะ
อืม
อยากเอามาใส่นี่นะอยากเอามาใส่อัน เพื่อบางน้ำจะไหนจะปลูกบางน้ำ
มีหมักน้ำบ่มีบ่
มีแต่ในมันและยังไม่ได้ปลูก
อืม
อันนี้ก็ขอโทษเด้อแม่พี่น้องเอ้ยเที่ยวนี่นั่นเครื่องเก่ามาฝากกันตากเปล่าไว้นี่
อืม เครื่องเก่าที่บ่ได้แบบเมียนตัดไม้
แม่ แม่นแม่นต้นไม้
สายตัดไม้
แกสิทิมก็สิได้จากบ้านอยากไปจูดกับขี้เดียนะเดี๋ยวว่าสิ
ปะเมียนเนาะ
แม่นเป้าไว้เพจเวีย
อืม
แม่เพิ่นก็โทรมาอยู่ดาว่าเพิ่นให้ออกเมิดเที่ยวป่านี่ออกมาแล้วนี่ แป๊ดเติดบ่มีปลาบวบเลยบาดนี้
แฟนเบิดเลยติ
แม่น
อืม
นี่ดังแต่ก็มะม่วงนั่นแหละแต่มะม่วงกูช่างบุ๊ก มันมาลายแท้
เนาะ
เดี๋ยวนี้ก็ย่างล่อไว้ดังไผ่เรียนแล้วย่างรอ
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเอง
<laughs> เปลี่ยนเองก็เป็นบ่
แม่น
อืม เนาะไปแต่มื้อนั้นตีเตาถ่านแล้วก็บ่ได้ไปเลยหันบ่แม่นบ่
แม่น
มื้ออันบ้านใหม่ซอยแม่เฒ่าหั้นแหละพี่น้อง
แม่น
อืมเรื่อง YouTube อีหยังก็
ตอนนี้ยัง
ถ่ายเมียนแล้วเนาะ
ขายเมี่ยนและมันมีเงินยัง
เวลาขวัดถ่านจั่งเอาลงติ
แม่น แม่น
เนาะ จะเติมเป็นรายเดือนบ่หรือว่าใช้อัน
รายเดือน
อืมไปเติมอยู่ร้านบ่หรือว่าเติมเอง
เติมเองแหละ
อืมจักบาทนะ
ประมาณ80,000นั่นนี่แหละบ่มีเงินก็หยุดก่อน
อืม หยุดก่อนแล้วก็จ้างอันนั้นจั่งเอาลงเนาะ
แม่นแต่ยังมีเงินยังไง
ขายถ่านก่อน
ยังสิเฮ็ดถ่านอยู่นี่
อืม
แล้วก็ตัดฟืนไว้แล้วยังบ่ได้ไปค้นออก
อืม ก็ช่วงนี้ก็ เป็นยามแล้งแหน่เดะขายถ่านก็บ่ดี
ยามแลงเนี่ย ขายถ่านก็ยังบ่อยากดีปานใดแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> แม่นอยู่
ผู้แลเฮ็ดเตาถ่านตัวนี้ก็ว่าสิไปหาเลาะเบิ่งทำงานก่อน ไปทำงานบนไอ้พ้นแหละจักว่าสิเอาจักบ่เนาะ
เอาอยู่ติเอา เอาได้
เอาบ่
เดือนละล้านปลาย
ลาดอะไร
อันล้านตอนนั้นน่ะล้านสองสองล้านสองแสนเดี๋ยวนี้อาจจะขึ้นแล้วเหรอวะดนเลย
กินข้าวอยู่นำไผเนาะกินข้าวอยู่นำตัวเองนี่เนาะ
อ่ะสบายดี
สบายดีเนาะ <laughs> กินข้าวอัน เอ้ยบ่แม่นได้กินข้าวนำเพิ่นก็ได้หั้นว่าเพิ่นตัด
บ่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 กินข้าวเฮา
กิน
กินข้าวเรา
ข้าวเฮา
ถ้ากินข้าวเราเองก็ได้
เองนะ
กินข้าวเฮาเอง
แนวกินเราเองแล้วก็บ่ต้องอันเพิ่นบ่ได้ตัดหยัง
อืมบ่ต้อง บ่ต้องเพิ่น หยังจักอย่างเนาะพ่อพี่น้อง
แม่น
ว่าจะไปทำงานอยู่ว่าไปทำงานกันว่าเพิ่นว่าบนบ่เอาก็เลยเฮ็ดทานคือเก่า
ประมาณนั้น เอาอยู่ติจะยังบ่ได้ถามเพิ่นไอ้ฝนน่ะ
ยังบ่ได้ถาม
อ๋อย่างไหลลองไปถามเบิ่งเพิ่นเอาคนตลอดได้
บ่
เป็นโรงงานน้ำเนาะมันบ่แม่นว่าอันนั้น
บ่โรงงานน้ำนี่เบิ่งทรงนี่มันก็สิบ่หนักปานใด
บ่หนักดอกล่างกระตุกธรรมดานี่แหละ
หนักกระตุกธรรมดา
แบกกระตุกเฮาก็ได้เนาะ
ได้อยู่ดอกแต่เพิ่นยังได้อยู่
เนาะ <laughs> เคยเฮ็ดเลย
เพราะว่า ผู้หญิงให้ร่างกระตุกส่วนว่าบัดนี้ส่งน้ำนำเพิ่นนะ
ผู้ชายน่ะไปส่งน้ำนำเขาเจ้า
ไปส่งน้ำส่งใส่กระส่งนะ
แม่นไปไกลอยู่
ไปใส่ก็ไปใส่ปูนก็ไปเมืองพีนก็ไปใส่ตะมวกก็ไปนะ
ประมาณนี้
คันมันมีบนไปนะเมืองซนนี่ก็ไปให้เพิ่นมีไปส่งนะพ่อพี่น้อง
บัดอัน บัด FC น้องแหล่บัดให้อันเกษานั่นไปเฮียนตันยิบก่อนว่ะ
มันบ่เป็นตาดอก
มันบ่เป็นตา
เซา เฮาคิดไรบ่เป็น
น้องกินไหลเครื่องก็ยังบ่เป็นแน่
เข้าเฮียนก็บ่ได้เข้าเว้ามาแล้วโลด บ่แม่นเฮาก็เว้าอีนี่เนี่ย
เอาเฮาผัดบ่อันนั้นเนาะ
อื ม
ตัดหยิบมันก็ต้องใส่อันนั้นคือกันนะ
ตัดหยิบนี่มันต้องได้คิดไรได้หยิบนะ
มีเป็นเลขอีหยังเด้
แม่น
แต่คือเกษาไปเฮ็ดอันนั้นนั่นแหละแบบไปเฮ็ดโรงงานรองเท้าว่าเพิ่นให้อยู่โตลิ้นนั่นนะ
อ๋อ
บัดอันแย่เข้มมานะ บัดต้นเส้นได้มันน่ะบัดนั้นบัดจีดึงเก่งแท้ๆบัดเข้มมันก็ฮุบขึ้นฮุบลงอะนะ
เหมาะ
มันตั้งเข้มบ่ได้นี่มันให้ขอดเข้มลงมาดึงลงมานะ
แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้ก็เลยออกเนาะ
บ่เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าเพิ่นว่างานเพิ่นบ่ออกแล้วก็เลยเพิ่นให้หยุด น้องอุทัยก็ยังออกเลย
อ๋อ
น้องอุทัยก็จะได้ออกก็ออกย้อนว่า เขาให้เฮ็ดงานหนักแหละเขาให้แบก
งานหนัก
อืมเป็นเวียกผู้ชายแต่ว่าบัดผู้หญิงเพิ่นให้เฮ็ดเนาะ
แผนกแค่
เพิ่นก็เลยออกมาแหละ
อยู่หั่นน่ะเขาทดสอบงานเบิดหลายอย่าง
อืม
อยู่ได้อยู่สองมื้ออยู่สองมื้อ
แต่ข้าวตะกี้เห็นแต่ข้าวแต่เนาะเอาพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ข้าวเพิ่น ตั้งโรงงานขึ้นมาหั่นน่ะ เพิ่นทดสอบคนงานเบิด มันมีกะกลางเว้นและกะกลางคืน
เออ
ผู้เข้ากะกลางเว้นมาเข้ากะกลางคืนผู้เข้ากะกลางคืนมาเข้ากะกลางเว้นเนาะพี่น้องเอ้ยนะ มันมีหลาย
แล้วซาเคยไปเฮ็ดภาษางานบ้านอิหยังเคยแล้วเนาะ
เคยอยู่
อืม ส่วนซุมื้อนี้ก็เพิ่นก็เฮ็ดแต่งานบ้านแล้วเราบ่ได้ย้ายไปไสเนาะ
แม่นแหละ
อยู่ในหม้องในเรือนนั่น
บ่แต่กี้ก็เฮ็ดบ้านหัวเมืองนี่เดือน1 ล้าน 3
อืม
มันงานบ้านนี่แต่ว่านั่นนี่นั่นเจ้าควรมีเอาคนแต่บ่เอาแหละแต่เพิ่งออกมาเป็นเพิ่งเลยเพิ่นก็บ่อยากให้เมื่อปานใดดอกแต่ว่า มันบ่มีไผดำหน้านะ
อ๋อเลยก็เลยเมื่อ
ดำหน้า แม่นบ่มีดำหน้าซอยพ่อหน้าแล้วก็เลยเมื่อเลยออก
อ๋อ
บัดนี้จักเพิ่นได้คนจักบ่แล้วนี่
โอ้ยเขาก็ได้แล้ว
โดนแล้วเนาะ
แต่ดนแล้วเด้
<laughs>
ห้อยล้านสามตะกี้กันเนี่ยมันก็เติมหนึ่งแล้วตะกี้ก็ได้
เนาะ
ถ้าเฮ็ดหน้าอยู่พุ่นก็เฮ็ดหน้าก็บ่กุมอยู่กุมกินน่ะเนาะ
หน้าบ่หลายบ่
หน้าบ่หลายแต่ละ32ก็หมดแหละตกมายาม พุ่นในเดือนหาให้กระเต็กซื้อได้กินซื้อข้าวกินกูปี
อืม แบบหน้าบ่หลายเนาะคนเพิ่นหลายกว่าหน้าติ
แม่น แม่น นี่ลองเบิ่งกันถามเพิ่นว่าบ่เอาน่ะก็เลยเปลี่ยนเฮ็ดไปเฮ็ดแนวอื่นมัน สิไปหาล้างถ้วยบัดนี้นะ
ล้างถ้วยล้างจานเนาะ
แม่น ตะกี้เคยล้างอยู่ถ้วยตะกี้ก็ได้ หากได้ครึ่งหนึงยังอยู่ครึ่งหนึงเงินนำเพิ่นก็ได้
อืมแม่ว่าเพิ่นจ่ายให้ครึ่งหนึ่งก่อนบ่
แม่น ก็ใกล้ๆเฮานี่แหละ
อ๋อ
แต่เพิ่นว่าอยากกินปิ้งเป็ดก็ไปเอาก่อนว่าโอ๊ย มันเทื่อนี้ยังไปเอาบ่ได้ดอก
<laughs>
ได้นะเพิ่นครึ่งหนึงได้ยังอยู่ครึ่งหนึงว่ะบนงานล้างถ้วยก็ได้
มันหายยังบ่เบิดติ
หายังบ่หมดว่าสิไปถามว่ารอบนี้ก็จักสิได้บ่ได้ ตั้งแต่เฮิงแล้วล้างถ้วยก็ได้ คาบหนึ่งเช้าไปพันนั่นเนี่ย มันตะกี้อะไรเบิ่ง
อืม
เก้ามื้อกะ เก้ามื้อกะลายแนวเว้น
มื้อเท่าใดนะ
มือ25,000
25,000พู้นบ่อืม
แม่น
มือ50 4 มื้อแสน 8 มื้อ 200,000
เพิ่นเป็นร้านบ่ใหญ่เนาะจ้างจ้างก็แบบถูกแหน่พี่น้อง
แม่นเป็นหางใหญ่ แม่น
200,000กับ
ถ้าว่าเฮ็ดหลายอย่างก็เออได้ราคาขึ้นกว่านั้นอยู่ดอก
25,000 225,000นะ
คันหายแล้วครึ่งหนึ่งมื้ออันมื้อที่ว่าสิได้ออกมาอัน ออกมาทางป่าทางดอนนั่นมื้อนั้นให้แล้วอัน
เป็น
อืม
ให้แล้ว250,000บัดนี้
250,000ยังอยู่200,000
ยังอยู่200,000นี่
มัน250,000ยังอยู่175,000
อืม
มัน250,000แม่นบ่
มันนี่ก็แล้วแล้วอันนี้เพิ่นก็บ่ได้สู้ขายเครื่องนั่นนี่
ขายบ่ดีเนาะ
แม่นขายบ่ดีคือเพิ่นว่าแหละแต่ขายถ่านก็ยังสิเฮ็ดกองเดียวนี่นะ ก็ไปให้เบี้ยอยู่ ก็มันอยากเฮ็ดเวียกนี่อยากได้รถ
ถามบ่
อืม เฮ็ดทานมันก็บ่ออกในช่วงนี้เนาะ
แม่น
ขายขายยากได้พี่น้องแต่เก่าขายดี
ประมาณนั้นมื้อสองก็สิเอานะก็รถก็ได้
อืม
ตัวนี้ก็จงป้าไว้ตัวนี้นะ
แต่ว่ามือสอง
พอได้เที่ยวขี่ไปเวียกไปการ
แต่ว่า แต่ว่ามือสองขอเป็นของไทย ไม่ได้ของไทย จ้ะ
แม่
เฮ็ดถ่านมันก็บ่ดีนะอาการมัน
เพราะว่ามัน
ตั้งแต่ช่วงวินวันถ่าน กันเฮาเฮ็ดถ่านได้อยู่
ขายดีเนาะ
รถมือสองของไทย
แม่นขายดีได้อยู่
<laughs>
ถ้ารถมือสองของไทยมัน
อันนี้รถอีหยังก็ซื้ออีหยังก็ซื้อบัดนี้นะ
จะแล่น
เนาะ
มันจะแล่นออกดีทางมันจะแล่นได้ระยะไกลได้
เชือกฟางก็ได้ซื้อบัดนี้นะ ใครแต่ข้าวหันข้าวใครนี้ แล้วก็
เข้าจั่งใดก็ได้ซื้อกันล่ะ
จังหน่อยก็ได้ซื้อได้หมดข้าวนี่
เข้าก็สมมุติว่าเข้า บ่มีดอกเข้าก็ได้
ตั้งแต่ช่วงขึ้นเรือนพู้นแม่นบ่ข้าวนะ
แม่น
แม่น
และ
อืม
และ
นี่ก็สิไปหาเราเบิ่งเฮ็ดเวียกก่อนเผาถ่านก่อนนี่
ว่าสิเผาถ่านก่อนนี่อย่าเอาตัวเก่าหั้นลง
อยากมากเฮือนเก่าออกเนาะ
แม่น
แต่ว่าดอกบ่มางตัวนั้นลงบ่ได้แม่งบ่ได้มา
เรือนเก่า ม้างตัวหั้น ก็คือว่า
ตัวก็ออกนะบ่
บ่ตัวหนึงอีกตัวอยู่ในกกอันนั้น
บ่ตัวนี้
อ่
นั่นใน
ป่า
า
ก้อนไหลฮะ
โอ้เบื้องป่านั่นบ่
ป่า
แม่นแล้วสิเอามาเผานั่น
แม่น ก็ตัวนั้นแหละที่ม้างออกหมด
ม้างออกแล้วเราบ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะ
แม่น
ที่ม้างออกหมดเลยม้างหมดเลย
อืม
ตัวที่ว่าอัน นั้นละพออัน น้องแหล่อยากได้หั่นล่ะ ว่าได้อยากมาอยู่หั่นล่ะ
อ๋อแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้ไปแล้วเด้เนาะ
แม่น
อันนี้ก็ฟังเบิ่งว่าตอนตัวนี้ว่าเพิ่นว่าอยากให้คนทางป่านี่
อันนี้ครับ
อ๋อแบบเพิ่นสิซื้อดินแล้วก็ให้คนทางให้เนาะ
แม่ แม่นแต่ว่าฟังเบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นน่ะได้ยินเพิ่นว่า
อ๋อ
3-4 แสนนี่แหละเพิ่นสิให้ ฟังเบิ่งว่าไปหาเอาพื้นก่อนว่า มื้อนี้ก็เพิ่นเอาเครื่องมาผักนู่นในเฮือนก็เลยเผาให้เพื่อนอย่ามันเสีย
อืม
แล้วว่าผู้มาฝากก็ เพิ่นผู้สร้างเฮือนอันนี้แหละ
เพิ่นเฮ็ดเรือนนี่แหละเนาะ
แม่น
หัวใหญ่กว้างอีหลี
จักจังว่าเป็นว่าสิบ้านสวนก็ว่าได้
บ่
อยู่ไสนั่นจ้ะ
ทางออกแล้วว่าเพิ่นอ้อมกำแพงคักเนาะ
บ่นะ ว่าพวกเครื่องมาฝากนี่นะ บ้านเราใกล้ๆนี่นะ
ว่าแล้วผู้ใกล้
เพื่อนหลังนั้นบ่รับดอก เครื่องเขา กล้ารับของเขา แต่เขามายามใดเขามาตัวเองบ่อยู่ก็สิยาก แต่อันนี้ก็ยัง บ่อยากรับนี่นะเพราะว่าส่วนหลายเราบ่ได้อยู่ กลางคืนมาเลย ครับ
จักนาทีละ
บรรยากาศกันอัน สิหนาวๆเนาะมื้อนี้เนาะ
เย็นเย็นเย็นหนาวๆเนี่ย
พี่น้องเอ้ย
แม่นแหละมันสิใกล้ฮอดปราสาทอุโมงค์นี่เด้
แหล่นี่อาจจะไปหาแม่แม่นบ่
ไปหาแม่ตั้งแต่เช้าๆ
บ่เห็นเลย บ่ได้เห็นได้มา <laughs> มื้อนี้วันอาทิตย์ไปหาก็บ่อยู่ พี่น้อง
แต่ก็ไปไสแล้วบ่เห็นเพิ่น
อืม
ถ้าเป็นเอา น้องไปเตรียมรถ
ไปหาแม่หั้นแหละเพราะว่าส่วนหลายเพิ่นก็สิกินข้าวอยู่พู้นหั้นเนาะ
อืม
บ่ได้มากินอยู่นี่บ่เห็น
แม่นเขาออกมาแล้วนะแต่น้ำนั่นแต่หยังก็กินอยู่เป็น นั่นนี่ก็บ่ได้มี
มีแต่อยู่กินนำแม่แม่ก็ตอนแรกเลยก็มานอนแบบบ่ได้นึ่งอยู่พี่เนาะพี่น้องเขาก็
มีแต่เรือนเก่า
เพิ่นมานอนยามกลางคืน
มีแต่มานอนซื่อๆ แต่เว้นมามื้อเช้ามาแล้วกินข้าวอยู่พุ่น
ก็สิเข้าไปเบิ่งไม้ใต้ได้
มีอยู่บ่แถวนี้
นี่ในบ่อนกอหน่อไม้นะ นั่นนี่อยู่งาหนึ่ง
อืม
ในงาปลายไม้อันอล่างอะนะ ประมาณสามมีแขงนี่แหละ ก็สิเข้าไปทางเบิ่งในบนนั้นมันน่ะนะคะแล้วก็สิเข้าไปหลอกเบิ่งงาน ป้ายน่ะไม้อล่างนี่แหละมันล่มแต่ช่วงพ้นพอ
อืม
มีอยู่นะ
พอได้อยู่เนาะ
แม่น
อ๋อ
แต่ว่าหักนะหันก็บนเคยไปเอาแต่เก่านะก็เพิ่นก็ดุดแป้นแหละ
ดูดแปลนเบิดแล้วบ่
แม่นเพิ่นจะว่าจะปลูกมันนะฮะ
เออ
ไม่ใช่
พูน นบนเคยไปเก็บ
<laughs>
เออ
เอาพี่น้องบัดนี้กันเนาะแวะมากะบ่เห็น
ก็เฮ็ด
เว้นนอกผู้วงเพิ่น
บ่เห็นผู้วงเนาะพอดีเลยว่ะเอาหน่อไม้มาให้ไอ้สาก็เลยมาแวะ
แม่น มาไหวกับครัวสินโมก็แซ่บอยู่ได้น่ะ
ขวดใส่หมูขวดใส่หมูก็ได้บ่เอิ้นไอ้สา
แม่น เฮ็ดตอนน้อยๆครัวสินโมก็แซ่บ
หน่อไม้ทงเนาะบ่แม่นหน่อไม้อันนั้นเนาะมันก็กินแซ่บอยู่ดอก
แม่น แม่น ตอนนั้นเจ้าเอามาให้คอยก็ขีดไว้ก็จนว่าได้ชุบมันเท่าเดือน12สิ
ลองเฮ็ดกินเบิ่งแต่ว่ามันอยากสมเด้อค่ะว่าเนาะสมบ่
มันบ่สม
บ่
ข้าวต้มใส่น้ำตาลนะถูกสูตรมันนั่น
อืม
มันบ่สม
เนาะบัดนี้ไปก่อนไอ้สาเอ้ย
แม่นผมขอบใจอันใหม่มาให้เลย
โดย
คัน
โดย
ราตรีไปแล้วราตรีถามเบิ่งเด้อถามว่าเพิ่นได้คนบ่
อ๋อเดี๋ยวสิถามดอกเนาะรู้จักกับเพิ่นอยู่ร้านขายน้ำนะเอ้า
แม่น งานขายน้ำ
กลับก่อนเด้อบัดนี้ไอ้สาสบายดีเด้อ
แม่น โดยสบายดี
โดยพี่น้องเนาะแวะมากะมาหาเอ้ยสาเพิ่นนำพี่น้องเนาะแวะมาหาผู้วงบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเอาหน่อไม้มาฝากเพราะว่าเพิ่นอยากได้ก็หลายมื้อเลยแหละเนาะมื้อนี้มีเวลามาก็เลยเอามาให้เอื้อยเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปแล้วเด้อพี่น้องก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี